สวัสดีครับนุ่นสมาชิก ไอที มีประโยชน์ทุกท่านสำหรับคนที่กำลังรอคอยโครงการคนละครึ่ง แต่ยังไม่รู้วิธีการเติมเงินเข้า G Wallet เข้าแอปเป๋าตังนะครับ ซึ่งบางคนนะครับไม่มีแอปธนาคาร แต่เรามีแอป ทรูมันนี่ Wallet นะครับ เราจะเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังโครงการคนละครึ่งได้หรือไม่เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ ซึ่งถ้าหากใครนะครับมีแอป ทรูมันนี่ Wallet นะครับต้องการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังเพื่อใช้ในโครงการคนละครึ่ง ให้ทำตามวิธีนี้นะครับ ให้เรานะครับเข้าแอปเป๋าตังแล้วเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาพบหน้าแรกของแอปเป๋าตังนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงที่ G Wallet แล้วกดตรงที่ปุ่มเติมเงินเข้า G Wallet จากนั้นนะครับให้เราเลือกช่องทางการเติมเงิน กรณีที่เราไม่มีแอปธนาคารนะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงที่ธนาคารอะไรก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรากดเข้าไปที่ กรุงไทยนะครับ จากนั้นนะครับระบบมันก็จะ ขึ้นให้เราเลือกช่องทางการเติมเงินนะครับ ซึ่งถ้าเรามีแอปกรุงไทยเน็กอยู่แล้วนะครับ เราก็ดำเนินการผ่านแอปกรุงไทยเน็กได้เลยนะครับ กรณีที่เราไม่มีแอปธนาคารอะไรเลยนะครับ แต่เรามีแอป ทรูมันนี่ Wallet นะครับ ให้เรากดตรงที่ QR พร้อมเพย์นะครับ หลังจากนั้นนะครับระบบมันก็จะแสดง QR code ให้เรากดบันทึก QR code ลงไปในเครื่องก่อนนะครับ แล้วให้เราเปิดแอป ทรูมันนี่ Wallet ของเรานะครับ กดตรงที่สแกนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่จำนวนเงิน แล้วก็กดตกลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเงิน มันก็จะเข้า G Wallet แอปเป๋าตังของเราเองนะครับ เราก็สามารถนำเงิน G Wallet มาใช้ในโครงการคนละครึ่งได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราต้องรอกดรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งผ่านแอปเป๋าตังก่อนนะครับ ภายในวันที่ 20-26 ตุลาคม 68 นะครับ จะใช้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณวันที่ 29 ตุลาคม 68 ดังนั้นนะครับ เราต้องตรวจสอบแอปเป๋าตังของเราก่อนนะครับว่าเรายืนยันตัวตนเสร็จสมบูรณ์หรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ให้เรารีบทำการยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อที่จะกดรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งที่กำลังจะมาถึงนะครับ สวัสดีครับ